สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 6 มีนา 2565 วันนี้มาขุดมันอีกแปลงหนึ่ง นี่วิธีใช้เครื่องทุ่นแรงยกมัน โดยใช้รถไถคูโบต้าติดเครื่องยกค่ะ พิกัดตั้งอยู่ที่หมู่ 7 หนองกอก อำเภอทองแสนขัน จังหวัดอุตรดิตถ์ วันนี้ใช้คนสับหัวมันมีทั้งหมด 10 คนค่ะ ได้มาประมาณ 10 ตันค่ะ ได้มา 10 ตันแล้วค่ะ ตั้งแต่เมื่อเช้ามานี่ ยังค่ะ ยังมีเวลาอีก วันนี้คงจะได้อีกหน่อยค่ะ แต่ไม่รู้เท่าไหร่ นี่ถึงเวลาหยุดพักค่ะ บ่าย 3 ค่ะ นี่แหละค่ะ